กำลังพระเคราะห์ ยี่สิบแปด พลังแห่งความแปรปรวน เลข ยี่สิบแปด แวดวงตรงชื่อคุณ อีกทั้งนามสกุลตรงเลขนี้ ท่านถือว่าเป็นเลขที่ไม่ดี เพราะความมีรับผิดชอบน้อยนิดไป ทำอะไรไม่จริงจังทั้งเบื่อง่าย อธิบายคิดไม่ทำซ้ำหวั่นไหว ชอบเสี่ยงดวงหวยพนันไม่แพ้ใคร จึงทำให้ผลสำเร็จลำบากเกิน เรื่องความรักมักจะไม่สมหวัง ต้องแยกทางอยู่เดียวดายให้ห่างเหิน หากเปลี่ยนชื่อจะดีได้ไม่ยากเกิน จะเจริญเพราะมั่นใจในตัวเอง ดวงชะตาว่าทำใครให้ชื่นชอบ แต่ต้องหอบเหนื่อยใจดังถูกข่มเหง ชีวิตนับหนึ่งเสมอเพื่อตนเอง แต่ตัวเร่งซ่อนทุกข์ไว้ในใจเอ่ย กำลังพระเคราะห์ได้เลข ยี่สิบแปด เป็นเลขที่ส่งผลเสียให้กับชีวิตมากกว่าดี เลข ยี่สิบแปด บวกกันได้สิบ ทำให้เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ชอบทำงานใหญ่ไม่ไตร่ตรอง ชอบคิดค้นของใหม่ๆ ไม่ชอบย่ำอยู่กับที่ เป็นคนเบื่อง่าย ไม่ชอบสิ่งจำเจ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ไม่ไว้ใจผู้อื่น ในชีวิตจึงเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ชอบริเริ่มแต่ไม่ยอมรับผิดชอบ จึงทำให้การดำเนินชีวิตไม่ค่อยเป็นระเบียบ ทำให้ชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่อย่างซ้ำซากและเป็นคนไม่ค่อยจะสนใจอดีตที่ผ่านมา นับหนึ่งไม่ถึงสิบ เลข ยี่สิบแปด ดาวจันทร์เลขสองถูกเลขแปดดาวราหูคุมอยู่ข้างหลังอย่างใกล้ชิด ทำให้ผู้อยู่ใต้อิทธิพลเลข ยี่สิบแปด มักมีเรื่องทุกข์ใจขมขื่นแอบแฝงอยู่ทำให้ดูเหมือนคนอมทุกข์ โดยเฉพาะเด็กหญิงหรือชายที่อยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่ออาจประพฤติผิดพลาด มีเบื้องหลังให้ชาวบ้านติฉินนินทา มักจะกำพร้าหรือผิดหวังในเรื่องความรักไม่มีความสุขในชีวิตสมรส ต้องพลัดพรากจากกันอยู่กันคนละทิศละทาง ชีวิตของบุคคลหมายเลข ยี่สิบแปด จะว่าเหว่งหงอยเหงา มีคนคอยเบียดบังเอาความดีความชอบ จะไร้คู่ หรือได้คู่เป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่าย